คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งพันท้ายพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นเมื่อมีอาการคัดจมูกยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
บางคนบอกว่ารอยพญานาคคนฉีดน้ำเอาก็ได้
ไม่จริงค่ะ
แต่อันนี้เกิดเห็น
เกิดเห็นเลยค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้เป็นอันซีนนครพนมจริงๆคืออยู่กลางแม่น้ำโขงเลย
ใช่ครับ
ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าพระพุทธพระบาทเกิดปลา
สิ่งหนึ่งที่อภินิหารคือหลวงปู่มรณภาพเนี่ยชั้นล่างแต่มันมีชั้นสองคือชั้นสองปกติหลวงปู่จะนอนที่ชั้นสองปรากฏว่าที่เสียงพญานาคออกมาดังๆนะคะพี่เดือนก็วิ่งขึ้นไปชั้นสองปกติชั้นสองนี่ห้ามลูกศิษย์ลูกหาขึ้นนะ เชื่อไหมคะว่ารอยพญานาคที่เป็นขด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 ชั้นสองอะค่ะเป็นรอยเป็นรอยเป็นวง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 ออกมาเลย
พี่เดือนเห็นกับตาเลยเหรอ
เห็นกับตาค่ะ
กุฏิอยู่ตรงไหนอะ
กุฏิเดี๋ยวจะชี้ไปพาไปดูกุฏิ
ไปดูไหม
หลังที่หลวงปู่มรณภาพค่ะ
ไปดูกันไหมคุณน้องไปไหมไป
ค่ะ
คือแต่ก่อนเป็นอย่างนี้เลยป่ะครับพี่เดือนหรือว่า
ใช่ค่ะ นี่คือกุฏิ ของหลวงปู่คำพันธ์ในวันที่หลวงปู่ได้ละสังขารค่ะ ค่ะ
แต่ตรงนั้นแสงที่พี่เดือนเห็นจะเห็นจากตรงไหน อ๋อถึงต้องมีกุฏิพญานาคอยู่ตรงนี้
ไม่ค่ะแสงก็คือปกติหลวงปู่จะไม่ได้ อยู่ข้างบนหลวงปู่จะอาพาธอยู่ข้างล่าง แสงก็คือจากข้างบนทั้งหมดค่ะเพราะ
อ๋อนี่ชั้นนี้เหรอครับ
หลวงปู่ไม่ได้อยู่ชั้นบนค่ะ
โอ้ แล้วชั้นที่พี่เดือนเห็นว่าเป็นรอยเหมือนคล้ายๆพญานาคก็คือชั้นตรงนี้เลย
ก็คือชั้นบนค่ะ ชั้นบนค่ะ แล้วก็เสียงหวีดร้องตรงนี้ดังระหมไปทั้งหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็ได้ยินแล้วก็แสงเนี่ยพวยพุ่ง แบบนี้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 ออกไปเหม
เจอืพี่
อนรอยขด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 ออกไปแล้วก็ไปหวีดร้องรอบๆองค์พระธาตุมหาชัย
ข้างในเลยครับพี่
ก็คือเขามารับจิตไป
ใช่ค่ะ
ต่อหน้าพี่เดือนเนี่ยนะ
ต่อหน้าเลยค่ะ
บางคนบอกว่ารอยพญานาคคนฉีดน้ำเอาก็ได้แต่อันนี้เกิดเห็น
ไม่จริงค่ะ เกิดเห็นเลยค่ะ
กุฏิทุกวันนี้ขอปิดไว้ก่อน
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรายังเชื่อว่าหลวงปู่ยังอยู่นี้
อ๋อเหรอ
องค์พญานาคยังปกปักรักษาถึงปิดกุฏินี้สำเร็จนะ
สิ่งหนึ่งที่หลวงปู่ท่านสั่งไว้ก่อนละสังขาร ให้ไปที่ปากถ้ำพญานาคนะ
ใช่ค่ะที่พระพุทธบาทเวินปาบ้านเวินพระบาทค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปล่องแม่น้ำโขงกัน วันนี้ขอบคุณคุณเดือนนะฮะครับขอบพระคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และแน่นอนครับอีกหนึ่งท่านที่เติบโตมากับลุ่มแม่น้ำโขงเลยจริงๆท่านรองประธานรัฐสภาครับกล่าวสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆแล้วต้องเรียกขออนุญาตเรียกครูแก้ว
ใช่ครับผม
นะฮะแบบว่าที่ชาวบ้านชาวนครพนม
อยู่นี่คือครูแก้วครับ
ครูแก้วจริง
ใช่ครับ
จนวันนี้ครูแก้วเนี่ยก็มีความผูกพันศรัทธากับแม่น้ำโขง
ใช่ครับ
หรือถ้าเรียกจริงๆนครพนมกับซอฟต์พาวเวอร์เป็นของคู่กัน
ใช่ครับ
หลวงปู่คำพันธ์กับครูแก้วนี่เคยเจอกันไหมฮะ
เคยเจอเคยกราบท่านถือว่าเป็นลูกศิษย์ของท่าน
ท่านเป็นลูกศิษย์ของท่าน
ครับเพราะว่าหลวงปู่คำพันธ์นี่เป็นพระเกจิที่ชาวนครพนมและคนภาคอีสานให้ความเคารพศรัทธามาก ในความเป็น เรื่องเมตตาธรรมเรื่องอิทธิฤทธิ์
แต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้เป็น unseen นครพนมจริงๆคือ อยู่กลางแม่น้ำโขงเลย
ใช่ครับ
ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าพระพุทธพระบาทเวินปลา
พระบาทเวินปลา
หรือที่เอาสั้นๆก็คือพระบาทเวินปลา
อยู่กลางแม่น้ำโขง
อยู่กลางแม่น้ำโขงอยู่บนโขดหินที่อยู่กลางลำแม่น้ำโขงเลย
พระพุทธบาทเวินปลาตำนานเล่าว่าเกิดขึ้นเมื่อครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาที่ภูกำพร้าหรือวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารในปัจจุบันในอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม เมื่อมาถึงที่ตั้งพระพุทธบาทเวินปลา พระองค์ได้แย้มพระโอษฐ์พร้อมตรัสกับพระอานนท์ว่ามีพญาปลาปากคำตัวหนึ่งอยากจะได้ของที่ระลึกและเล่าถึงประวัติพญาปลาปากคำตัวนี้แก่พระอานนท์ว่าเมื่อครั้งพระมหากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์ที่สามพญาปลาปากคำตัวนี้ได้เคยเป็นพระภิกษุได้นั่งเรือมาตามลำแม่น้ำโขงพอมาถึงที่ตั้งรอยพระพุทธบาทเวินปลาเกิดกระหายน้ำแต่ไม่มีภาชนะที่จะตักน้ำฉันจึงไปเด็ดใบไคล้มาทำเป็นจอกตักน้ำฉันโดยที่ไม่แสดงอาบัติด้วยผลกรรมตามที่กล่าวมานี้เมื่อท่านมรณภาพลงจึงจุติมาเกิดเป็นพญาปลาปากคำพระพุทธองค์จึงทรงประทับรอยพระพุทธบาทไว้ที่ก้อนหินเพื่อให้ไว้เป็นที่กราบไหว้บูชาของเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายและมีพญาปลาปากคำเป็นผู้ดูแลรักษา
จริงๆที่ว่าศักดิ์สิทธิ์นะ นรข ชายแดนอย่างนี้ครับเวลาเขายิงกันอะไรยิงไม่เข้า แล้วก็ลูกหลานชาวบ้านเวินพระบาท ใส่เหรียญ หลวงปู่รุ่นแรกเนี่ยโดนฟ้าผ่า ไม่ตาย แต่ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ คนที่ฟ้าผ่าใส่เหรียญเพิ่น
สมัยก่อนเนาะ พูดแล้วก็ นั่น ฐานลาวเนาะสมัยก่อนเขามาทิ้งระเบิด ตรงหน้าลอยนะ ระเบิดไม่ จมนะระเบิดเฟื่องนะ
เอาจริงๆแล้วครับ อยากจะถามอย่างนี้ครับว่า
ครับ
ทั้งหมดอันนี้คือที่รวมความศรัทธา
ครับผม
และขอบอกว่าเป็นจุดกำเนิดที่จริงๆแล้วที่เขาบอกลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยเรื่องพญานาคตรงนี้แหละเป็นเริ่มต้นตรงนี้
ใช่ครับตรงนี้เป็นจุดที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ที่
ครับผม
พุทธศาสนิกชนจะย้อนรอยโดยเฉพาะย้อนรอยติดตามเส้นทางของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย
ฮะ
นะครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
หลวงปู่ได้นั่งเรือญาติโยมพร้อมด้วยญาติโยมนั่งเรือ มาทอดผ้าป่าทางเรือ
ครับ
ที่วัด พ <coughs> ระบาทเวินป่าตรงนี้
ที่นี่
ครับตรงนี้นี่พระบาทเวินป่าตรงนี้นี่เมื่อก่อนมีหลวงปู่หมอก
หลวงปู่หมอกครับเป็นเจ้าอาวาส
ซึ่งเป็น เรียกว่าเพื่อนเป็นสหายธรรมของท่าน
ครับเป็น ครับ
แต่เมื่อก่อนคือไม่ได้เดินทางสะดวกสบายอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
มันไม่สบาย
ครับ
ขนาดเรามีรถวันนี้แบบว่าโอ้โหรถ
ครับ ใช่
ทางคมนาคมอย่างดีแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
เดินไปเดินมายังเกือบชั่วโมง
การเดินทางจะใช้ทางเรือเป็นหลัก
จนมาถึงตรงนี้ปุ๊บหลวงปู่คำพันธ์ก็จะบอกว่าไงฮะ
คือหลวงปู่คำพันธ์นี่ท่านเป็นพระเกจิที่มีญาณพิเศษ
ครับ
ซึ่งท่านก็รู้ไอ้ความจริงพระบาทเวินปลาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่มาถูกค้นพบต่อสมัยหลวงปู่คำพันธ์ ถูกค้นพบมานานแล้วแต่ว่า ญาติโยมชาวบ้านก็อาจจะมองไม่เห็นความสำคัญเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี่ หลวงปู่คำพันธ์ท่านนิมิตขึ้นมา แล้วก็นำญาติโยมมา กราบไหว้สักการะบูชาและมาทอดผ้าป่าทางน้ำ ที่วัดเบินพระบาท
เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของพระบาทเวินปลานั้นมีเรื่องเล่ากันว่าขณะที่ชาวบ้านได้ทำพิธีกล่าวบูชารอยพระพุทธบาทอยู่นั้นปรากฏว่ามีคลื่นลูกใหญ่ซัดเข้ามายังโขดหินจนศาลาโครงเครงไปมาหลายคนที่อยู่ในนั้นเชื่อว่าพญาปลาปากคำผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้รับทราบถึงจุดหมายของการจัดพิธีในครั้งนี้และหลังจากจบคำกล่าวบูชาคลื่นทั้งหลายก็สงบลงอย่างน่าอัศจรรย์
นี่เป็นภาพจำลองหุ่นจำลองของพระบาทพระพุทธเจ้า เราจะเห็นว่า ตรงทางนี้นี่จะเห็นรอยนิ้ว เป็น5นิ้วเป็นนิ้ว5นิ้ว ที่คว่ำคือส่วนมากนี่ที่พวกเราไปกราบไหว้เป็นของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันจะเป็นรอยพระบาท คือเหยียบลงแล้วก็จะเป็นพระบาท
อันนี้เป็นรอยนิ้ว ครับ
แต่นี่เนื่องจากว่า ตอนที่ พระกัสสปะพุทธเจ้าได้เสด็จมาตรงนี้นี่ จะมีปลาปาก ถ้าทางภาคอีสานและประเทศลาวจะเรียกคำปลาปากคำ
เป็นยังไงครับ
ปลาปากปลาตะเพียนทองนี่แหละ คือปลาตะเพียนทองแต่ว่าคนอีสานทองเนี่ยเขาเรียกว่าคำครับคนอีสานก็สมัยเมื่อก่อนก็เรียกว่าคำ
ครับ
ฉะนั้นมีปลาปาก คำอยู่ตัวหนึ่ง วนเวียน อยู่ตรง พระบาทของพระพุทธเจ้าตรงนี้
จนถึงวันนี้ก็ยังมีคนเห็นอยู่
ทุกวันนี้นี่มีเหมือนกับปาฏิหาริย์วันที่เรามาทอดผ้าป่าไงผู้ใหญ่ วันที่เราทอดผ้าป่า เราจะสังเกตว่ามีคลื่นน้ำรอบๆตรงพระบาทพระพุทธเจ้าเนี่ยผมมาเองนะไม่ใช่คำเล่าลือผมเห็นด้วยตัวผมเอง
ครับ
จนรู้สึกเฮ้ยตกใจ เป็นคลื่นน้ำเหมือนเกิดคล้ายๆเกิดพายุย่อมๆเกิดขึ้น
ครับ
จน ท่านเจ้าคุณ หลวงพ่อมหาเพชรซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดนครพนมที่นำคณะมาท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานสักพัก คลื่นฟองตรงนั้นก็หายไป
ถ้าอย่างนั้นวันนี้
นี่คือปาฏิหาริย์
แม้วันนี้เราจะไม่เห็นครับแต่เราขอลงแม่น้ำโขงพร้อมกับท่าน ถ้าจริงๆแล้วตรงนั้นคือสะพานมิตรภาพไทยลาวของนครพนม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ สะพานเชื่อมระหว่างจังหวัดนครพนมกับ แขวงคำม่วนของสปป.ลาวครับ
ที่จริงออกจากฝั่งมาแค่นิดเดียวเอง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
บริเวณที่เขาบูชากันที่ถ้าสมมติน้ำลดสามารถเดินลงมาได้
ใช่ครับ พระพุทธเจ้าจะอยู่บริเวณนี้แหละครับ
อ๋อนี่ไง
ที่น้ำกำลังวน
อย่างนี้เลย
ที่น้ำกำลังวนอย่างแรงนี่แหละ นะครับ ตรงนี้คือ ตรงที่พระบาทพระพุทธเจ้า พระกัสสปะพระพุทธเจ้าตั้งอยู่ตรงนี้เป็นโหดหินขนาดใหญ่
เขาบอกว่าถ้าสมมติมาบึงกาฬ
ครับ
จุดเด่นของบึงกาฬจริงๆเนี่ยที่ไหนที่ไหนก็มีครับแต่อยากให้ลองว่าแต่ละจังหวัดลุ่มแม่น้ำโขงคุณซานเป็นคนลุ่มแม่น้ำโขง
ครับ
จะผูกพันกับหมูกระทะจริงไหม
จริงครับเพราะว่าบรรยากาศ ริมฝั่งโขงนี่คือบรรยากาศดีมากลมเย็นครับพี่มดแล้วก็ถ้ามาทานตอนโพเพโพเพเนี่ยจะเห็นฝั่งลาวจะมีวิวภูเขาด้วย
นั่น
เพราะฉะนั้นบรรยากาศดีๆก็ต้องมีอาหารดีๆแล้วก็มีน้ำจิ้มดีๆครับผม
หมูกระทะจริงๆแล้วเราเชื่อว่าเด็ดไม่เด็ดเนี่ยมันอยู่ที่น้ำจิ้ม
ครับ
นี่จริงๆแล้วอ่ะน้ำจิ้มหมูกระทะที่ไหนก็มีแต่ละร้านนี่ก็มี
ใช่ครับ
แต่วันนี้ คุณลองเอาน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายเนี่ยซึ่งมี2รสชาติ
ครับ
เรามาลองกินกันสิว่าแต่ละรสชาติเนี่ยเป็นยังไงกัน
แน่นอน
ของคุณแจ็คเป็นรสอะไร
ของผมนะครับน้ำจิ้มสุกี้นะครับสูตรกวางตุ้งครับ
อันนี้คือจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
ครับผม
ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ฮะ
สูตรกวางตุ้งเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบเผ็ดหนัก
แล้วก็อันนี้
ของพี่น้อยอะไรครับ
สูตรพริกกะเหรี่ยง
เป็นไงของคุณเป็นยังไงรสชาติ
จัดจ้าน
อุ้ยสำหรับเผ็ดหน่อย
พริกกะเหรี่ยงอร่อยมาก
อร่อยรสชาติจัดจ้านมีติดบ้านไว้นะพริกอะไรก็อร่อย
จริง
เมนูได้หลากหลายด้วย
ใช่สุกี้ชาบูได้หมด
เดี๋ยวขอลองกินนี่ก่อนอันนี้เป็นสูตร
กวางตุ้งเหรอ
กวางตุ้งแต่เขาบอกว่าถ้าจะอร่อยเด็ดๆจริงๆอ่ะนะ
บีบ
มะนาว
ด้วย
ใช่
เพิ่มรสชาติเนาะ
นี่
เอาจริงนะถ้าเรากินหมูกระทะแล้วไม่มีพันท้ายเนี่ย มันเหมือนขาดอะไรไปอย่าง
พลอยเคยกินน้ำจิ้มแบบอย่างอื่นไหมที่แบบว่าไม่ได้กลมกล่อมขนาดนี้ต้องเติมนู่นเติมนี่อันนี้คือทีเดียวจบ
อย่างถ้าเราไปตามร้านอย่างเงี้ยเราก็จะเติมนู่นเติมนั่นเติมนี่ขออันนู้นเพิ่มขออันนี้เพิ่มแต่อย่างสูตรกวางตุ้งเนี่ย
เป็นไงครับคุณมด
ตั้งแต่เด็กแล้ว
ฉันว่า
มะนาวอย่างเดียว
ใช่ครับ
กวางตุ้งเนี่ยเด็กๆกินได้อย่างพวกเราเนี่ยต้องเอาแบบพริกกะเหรี่ยง
นะจัดจ้านนะ
จะมีจัดจ้านแล้วถ้าสมมติคุณปรุงรสกันอีกนิดนึงเนี่ย
สุด
มันก็ทำให้เราสนุกขึ้น
ครับผม
เท่ากับสมมติคุณมีพันท้ายนรสิงห์วันนี้ เท่ากับเรามีสามน้ำไอ้สามน้ำจิ้มเลยนะ ถูกป่ะเรามีทั้งน้ำจิ้มกวางตุ้งน้ำจิ้มพริกกะเหรี่ยงแล้วก็ ลูกน้ำจิ้มของหมูกระทะเอง จริงและแน่นอนครับถ้าสมมติมื้อนี้ของคุณเป็นมื้อที่แบบว่าสนุกสนานหรือมื้อหมูกระทะขอให้คุณทดลองเลยน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายนี่มีสูตรกวางตุ้งรสชาติเนี่ยกลมกล่อมทานง่ายแล้วถ้าใครชอบจัดจ้านขอแนะนำนี่เลย
พริกกะเหรี่ยง
น้ำจิ้มสูตรพริกกะเหรี่ยง
เด็ดมาก
รสชาตินี่ก็จะจัดจ้านขึ้นนะฮะน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายเราล็อกความอร่อยส่งตรงถึงมือคุณฮะพันท้าย อร่อยคำไหนคำนั้นเลยจริงๆ
ครับ
เราไปขอแล้วพอเรากลับมาแล้วเราก็สำเร็จปี 62 ล่าสุดก็ปิดไปเกือบ400อะไร
รู้สึกว่าพอมายืนอยู่ข้างล่างรู้สึกว่าเย็นจากที่เราทำงานมาทั้งวันแล้วเราเหนื่อยนะอยู่ตรงนี้เราสบายมากเลย
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งพันท้ายพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นเมื่อมีอาการคัดจมูกยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง